สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมิร์ดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสนุกคือเก่าที่ช่องสนุกสาวลาวพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันยามเช้าๆเนาะพี่น้องสนุกก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องออกไปหากินเนาะมื้อนี้แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้องแต่อีพ่อเพิ่นไปก่อนแล้วแหละพี่น้องเดี๋ยวสนุกสิไปนำหลังเนาะ มื้อนี้สนุกสิพาพ่อแม่พี่น้องพักไปหาเห็ดพุ่นแหละพี่น้องไปส้มกันเลย ตอนนี้สนุกก็มาฮอดป่าเห็ดไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้สนุก มาเก็บเห็ดกับอีพ่อเพิ่นเนาะพี่น้อง ป้าพี่น้องเห็ดปวกได้ ได้อาหารดีอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ โอ้เนาะอ้าเฮ้ย โอ้ โอ้ดอกจูบมันก็มีนะพี่น้อง โอ้เนาะ โอ้ขาวอยู่ ได้อาหารดีอีกแล้ว
คือมันออก
อันนี้ก็จะเป็นอีพ่อเนาะพี่น้องเพิ่นเก็บเห็ดใส่แพเพิ่นผู้
สบายดี
นี่สบายดี ได้เห็ดได้มื้อนี้กินเห็ดได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้คือ
ร้อย
โอ้ พอดีหนึ่งพอเอ้ย มันออกแต่มืออันเขาจะได้อีกมือเขาจะบอก นี่
ว่านพอดี
นี่พี่น้อง บานนะพี่น้อง มาเด้อมาเก็บเห็ดปวกกับสนุกเนาะ ใครอยากมาเด้อพี่น้อง เด้อ พอดีหนึ่งพี่น้องไอ้หนึ่งเห็ดสมเนาะ บานนี่ อยาก อ่ะ
เฮ็ดเฮ็ดออกงาม
ให้ปวกเขาดอแล้วป่ะพ่อ อืมมันจะหนักอันนั้นโนมเลยเนาะพ่อ
โอ้ยวานมาพ่อบ่ได้ขึ้นมา มาขึ้นน้ำซื่อๆ
คันจะขึ้นมาว่านนี่จะพ่อแต่ว่านนี่พุ่น พี่น้อง ได้หันแซ่บแล้วนะ
โอ้กินหมด
มันโยกมันแล้วก็ อ๋อดอกใหญ่อันนี้ อ่าจ้ะปวก กิน เต็มผกแพอีพอเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง อ่าจ้ะปวกเนาะ ได้พอตัวมันตัวมันดีให้เด้ นี่จะนึกชิเก็บเอา
เคยออกว่า
แล้วมันงาม
ง่ายไหม
พี่พี่น้อง อ๋อแต่พี่น้อง งามดิพี่น้อง
ไม่ใช่
จะไปใช่ปะ
ว่าใช่ค่ะ
งามดิพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยว จุ่มค่ะคันนี้พี่น้องเฮ้ย ได้อ่านดีเลยพี่น้อง เห็นแล้วเผาผ้า นะข้างก็ให้ได้เผามันเคยออก
ไหน
ข้างก็ให้นั่นพายแคมพายเฮ็ดอันนี้เลย เบิ่งดู
ง่ายมาก ง่ายเท่านั้นแหละมา
พอเอาผ้ามาจิ้มดูดอกจูมมัน
เฮ้ย
เดี๋ยวสี่ห้าดอกเลย เดี๋ยว เนาะ ดอกจิ้ม ก็คันแม่นพ่อเมื่อวานมาซื้อนี่เนาะพ่อ จุ่มคักอันนี้พ่อตัวนี้
ดอกจุ๋ม
จุ่ม
มือลาย
เต็มกระตาพี่น้องบ้าน เต็มกระตาแล้ว มีผักสไลด์ใช่คือจะขักเนาะพ่อ โอ้ได้เต็มกระตาพี่น้องเอ้ยบาทนี้ จะลกสิเมื่อล่างแกงเนาะ อ่าแต่พี่น้องมานั่นเลย โอ้ เต็มกระตาเลยมัน โอเคพี่น้องสนุกกับสิเมื่อเที่ยงพุ่นแหละเนาะบัดนี้สิเมื่อหาแกงเห็ดพุ่นแหละพี่น้องมาเด้อไผอยากกันเนาะ เห็ดปวก สนุกก็มาฮอดเที่ยงปฏิเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็สิมาล้างเห็ดบาดนี้ สนุกก็สิมาตัดตีนเห็ดเนาะ ฮอดเที่ยงแล้วพี่น้อง สนุกสิมาตัดตีนเห็ดเนาะพี่น้อง ผ้ากับพี่น้องตะแพงเลยค่ะสนุกน้อยๆ มาเด้อเนาะไผอยากแกงเห็ดมัน แกงเห็ด พี่น้องไอ้ดอกใหญ่
วานนี้มันตกแถวบ้าน แถวบ้านนคร บ้านนา วานตก
กระบอกเกี้ยวให้เขา เขามันว่าวันที่สามสิบบ่สามสิบสามสิบเอ็ด
ที่ทอง ที่ทองตกอีก ตกตกเลย
สีแกงแซ่บๆเนาะพี่น้อง แล้วอยากไปพอตอนเพิ่นจูมเลยเนาะพี่น้องคือสี กระซ่า และ คันเถ่ามันจะเห็นหรือดอก
ล่างคอยกัน
หอมมาเลย
ผมก็เอิ้นเอาตาไปเขา ลงไปถึงโลก
พี่น้องไอ้สักกันเลย แต่ไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็สิมาล่างบัดนี้เนาะ อ้าเด้อ เก็บเอาก็ได้พี่น้องเอ้ยเสียดายเด้อ ตอนนี้ก็ล่างเลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้เปื้อนบ่ได้ดอกพี่น้อง
ว่าเขาจะชอบความเขาตายไปเลย
ดอกใหญ่ค่ะเลย
บ้าที่กระตั้งนะ น่าเหี้ยคิด เป็นบ้าอะไร เสียแหละ ให้เอาเรา
จะดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย หักอะไร
โทษนะ มีอะไรเมื่อ
ตอนนี้สนุกกำลังเฮ็ดไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็สิเอาใส่หม้อแล้วบัดนี้สิไปแกงแล้วเนาะบัดนี้ ไปไปแกงเฮ็ดน้ำสนุกเลยพี่น้องบัดนี้ โอเคพี่น้องตอนนี้สนุกก็แกงเฮ็ดหม้อผดไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องผมป้าตะ มาเด้อเนาะอยู่หน้าสนุกพี่แหละเนาะใครอยากก็ได้ ผดคักอันนี้พี่น้อง ไปหลายหนึ่งเนาะพี่น้อง โอเคบัดนี้ตอนกินสนุกสิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยาวเกินเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สนุกได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเนาะสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสนุกสาวลาวไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี